สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quint B ค่ะ วันนี้เบนมีผู้ช่วยคนใหม่ค่ะ ขอเสียงตบมือต้อนรับน้องเลลาหน่อยค่ะ <laughs> ตบมือให้เบนก็ได้เหรอ โอเคมาวันนี้เรา ต้อนรับน้องเลลาด้วยการมี challenge ให้เลย เพราะว่าคราวที่แล้วพี่แข่งไก่ตาไปแล้วแล้วพี่แพ้พอคราวนี้พี่ก็ต้องมาเอาคืนน้องสาวมัน <laughs> โอเคมาดิก็คือตัวนี้เป็นตัว boahancock ทั้งสองตัวเหมือนกัน แต่คนละค่าย ตัวนี้คือ HMB นะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือตัวโมเดลพาเลทนี่สองตัวสองสไตล์อีกแล้ว ก็คือลายนั่งเหมือนกันนะคะอ่ะให้น้องเลลาเลือกก่อนเลยว่าจะเอาตัวไหน ตัวนี้หรือตัวนี้ เลือกได้เลย เราแฟร์
ตัวนี้ละกันตัวนี้ละกันชนะอยู่
โอเคน้องเลลาเอาตัวนั้นนะคะเดี๋ยวพี่เอาตัวนี้ โอเคก็เหมือนเดิมบทลงโทษก็คือการเขียนหน้านะคะสำหรับคนที่แพ้
กลัว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
กลัวชนะ
ไม่มีทางทุกคนวันนี้เราจะไม่แพ้นะคะ มาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าอุปกรณ์ด้านในมันมีอะไรบ้างก่อนที่เราจะไปแข่งนะคะ ไปดูกันเลย ค่ะ และนี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดของ Boa นะคะ จากทั้งสองค่ะนี่ทุกคนดูจำนวนสิ
ดูรู้สึกเสียเปรียบขึ้นมาทันที
แบบคราวนี้เราต้องชนะแน่นอนนะคะ เรามั่นใจ นี่นะคะ เรามาดูกันดีกว่านี่ของเบนนะคะ มีฐาน
1 ชิ้น 2 3 4 5 6 7 7 ชิ้นเท่านั้น
7 ชิ้น
ของเวลาก็
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
7 ต่อ 11ค่ะนี่เราก็ต้องแบบ
เสียเปรียบมาก
เขียนหน้าเลยไหมเอาเลยไหมเขียนเลยไหม
โอ้ย
โอเค นี่นะคะก็จะเป็นตัว Boa ตัวนี้หน้าสวยมากเลยทุกคน Boa ตัวเนี้ย ท่าอย่างสวยอะแล้วก็
อ๋อขมวดคิ้ว
อันนี้ ฐานตั้งนะคะ แล้วก็ เหรียญ อันนี้เป็นแท่นบัลลังก์ต่างจากตัวนู้น แต่อันนี้เขานั่งบนงูเลยทุกคนนี่แล้วก็มีต่อหางตรงนี้อีกทีหนึ่งนี่ชิ้นหางมันอยู่นี่ นะคะ แล้วก็ นี่หัวงู นี่มีเท่านี้อะค่ะ ของเลลามั่งมีอะไรมั่ง
นี่นะคะก็คือมานั่งแบบติดกับเก้าอี้มาเลย
แต่ Boa ตัวนี้หน้ามันไม่ค่อยสวยสวยเท่าตัวนี้ไม่ได้
แล้วก็มีอันนี้มาด้วย มีความแบบ มังกรอะมังกรหรืองูนะ
โอ้ <laughs>
งู นั่นแหละตามนั้นแล้วก็มีป้าย run number มาเป็นแผ่นอย่างนี้เลย
เป็นป้ายค่าหัว
เอาเหรอ
ใช่
สวยอ๋อนี่ไง
แล้วข้างหลังก็เป็น run number ไงนี่
แล้วก็มีงูมาให้2ตัว
แล้วก็หัวงูใหญ่แล้วก็แขน
เอามีมือด้วย
มือสองข้าง
อันนี้มือสวยมาก มือแบบผู้หญิงจริงๆ
โอเค ก็ตามนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าใครจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ไปดูกันเลย
เอานะ หนึ่ง สอง สาม
ทำไมได้รีบเลยอ่ะพี่เบน
เราจะค่อยๆไปนะคะ ขอให้เลลาโชคดี
ใส่งูไม่พอพี่เลยละ
เฮ้ยอันนี้ใส่ไงวะเนี่ย ไม่
อย่ามาทำให้
เฮ้ย หางงูใส่ไม่เข้าเฮ้ย
มีแววที่จะแพ้อีกรอบนึงใส่
อะไรล่ะ โอเคได้ ไม่
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
พี่เลลาเสร็จก่อน
อะไรเลลายังไม่ได้วางงูบนแท่นเลย
ไม่ งูมันไม่มีที่วาง
ไม่ก็ต้องขยับดินี่เรายังวางไอ้นี่บนแท่นเลยเลลาก็ไม่ได้วางตรงนั้นด้วย
โอเคงั้นก็เป็น
เราต้องเป็นคนชนะสิ
พี่เบนชนะ
กรรมการ
ปล่อยให้เขาปะ
ขอค้านค่ะ แบงค์ได้ยังไงอะ
แต่งบว่าพี่เบนชนะนะเพราะว่าไอ้นี่พี่เลลาไม่ได้เอาของทั้งหมดมาวางไว้บน
ใช่ ตามต้อง
พี่เบน
เอ้ยอะไรอะทำ
ก็คือจากไอ้นั่นแล้วอ่ะก็คือแม่งมีน้อยกว่าอยู่แล้วไง
เราต่อให้ไงเราค่อยๆบรรจงมาวางไง แล้วเนี่ยเราก็วางบนนี้ครบถ้วน
ประมาทไปนิดนึง
เราไม่ได้ประมาทคือ
กระต่ายกับเต่า
แล้วก็เป็นอะไรนะ คนใหม่ด้วยไงคนใหม่ก็ ไม่เคยมีประสบการณ์ต่อ
แล้วก็จะล้างแค้น
อ๋อถ้าอ๋อนี่ก็คือเราจะต้องยอมให้ใช่ไหม เพราะว่ามันไม่มีประสบการณ์
ไม่มีประสบการณ์จำนวนชิ้นเยอะกว่าด้วย
ไหนมาต่อดูก่อนเด็กใส่ครบถ้วนจริงเปล่า
ครบหมด
เฮ้ยเอาจริงๆเหรอเอาจริงเหรอ อ่ะตัดสินดิตัดสินเอาจริงๆขอจริงๆเลยขอความจริงอ่ะ
กรรมการเขาบอกแล้ว
ได้เหรอ เอาอีกแล้วโอ้ยอะไรอ่ะเราแพ้ตลอดเลยอ่ะ
แบบคราวนี้เราต้องชนะแน่นอนนะคะเรามั่นใจ
คราวนี้เราต้องชนะแน่นอนนะคะเรามั่นใจ
คนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง มา
โอเค
แพ้ก็แพ้
โอ้ย มารีบ
ไม่แนะนำอะไรก่อนเหรอ
เอาแบบไม่บอกอะไรหน่อยเหรอ
มาอ่ะโอเคเดี๋ยวดูให้นะคะนี่ อ่ะกลับมา นี่นะคะสำหรับราคาพีของทั้งสองตัวก็ราคาใกล้เคียงกันประมาณ 8,000 ถึง 9,000 นะต่อตัวนะนี่ แล้วก็ นั่นแหละ
พูดไม่ออก
คิดว่าตัวไหนสวยกว่ากัน
วาย ก็ฝั่งพี่เลลา
ฝั่งเลลาสวยกว่าเหรอ
ใช่เพราะว่าดูมันมีอะไรมาก
ดูไม่เป็นเหรอดูหน้าสิกรุณาดูหน้า Boa สิหน้าตัวนี้สวยกว่าเยอะเลยนะ
ดูโดยรวมไง
โดยรวมไง
เฮ้ยแต่ตัวนี้ราคาพุ่งกว่าตัวนี้นะตัวนี้ราคาตกนะ
ไม่แต่เราชอบไงเราชอบอันนี้
มันมีลูกเล่นดูสิลูกเล่น
อ๋อโอเคชอบความอลังการ โอเค
แต่ถ้าเน้นตัวชอบของพี่เบน
เอาลิฟต์มาเลยเถอะ
อุปกรณ์ลงโทษ
เหมือนเด
เดิมิ
ม
สีเดิมด้วย
คือ
สมูทอีพอ
ถ้าเกิดยกขึ้นแล้วก็คือจบ
จะเอาเต็มหน้าหรือค่อยๆแบบบรรจง
คือแบบ เอาแบบ <laughs> ดีๆอ่ะ
ก็คือถ้ารอบเดียวอ่ะจะเต็มหน้าแต่ถ้าบรรจงอ่ะจะแบบออกมาน่ารักคิคุ เอา
เอารอบเดียว แต่อย่าเอาแบบปัดๆในนี่มันเปลืองลิปสติก เอาแบบปัดๆหน่อยอีแต่ตอนรอบที่แล้วของตานี่แม่งเอามาเป็นก้อนเลยทุกคน
เอาแล้วนะ หนึ่งสองสาม
พอแต่ตัว เหมือนเดิม
งูเลื้อยงูเลื้อยกุชชี่เบล งูมันเลื้อยเข้ามา อยู่ที่หน้า
ไอ้นี่มันหนักกว่าพี่มันอีกทุกคนแล้วแบบ
เอ้าไปทำอะไรมา
เหนื่อย เราว่าเราจะมาแก้แค้นนะเนี่ยรอบเนี้ย เราไม่น่าประมาทเลยอะทุกคน ค่ะแล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับโมเดล2ตัวนี้บ้างคะว่าตัวไหนมันสวยกว่ากันยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราใต้คลิปนะคะและสำหรับคลิปหน้านะคะอยากให้พวกเรานำโมเดลตัวไหนหรือว่าอยากให้พวกเรามา challenge โมเดลตัวไหนก็สามารถบอกกันเข้ามาได้เลยนะคะ
และที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเฮ้ยเราว่าเดี๋ยวสมูทอีต้องเข้าแล้วอะสปอนเซอร์ดูหน้าเราดิ
เดี๋ยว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 
ไอเวลายังไงมันยังไม่ได้นับเลย
อะไร รีบรีบ
รีบไปไหนเนี่ย
อ่ะ